ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก โวยคสช.ยัดนะครับมาตราหนึ่งหนึ่งสองอิงเนี่ยเผยทักษิณไม่กังวลปากกล้าอยากขึ้นศาลแฉรัฐประหารก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าให้มันจริงนะครับคุณอุ๊งอิ๊งนะครับเลิกอุ๊งอิ๊งได้แล้วนะครับวันนี้บอกว่าทักษิณเนี่ยนะไม่กังวลเลยนะครับปากกล้าอยากขึ้นศาลแฉรัฐประหารก็ต้องบอกก่อนว่านะอยากจะเตือนความจำคุณอุ๊งอิ๊งอยากจะเตือนความจำคุณทักษิณอยากจะเตือนความจำของพรรคเพื่อไทยว่าตอนนี้นะครับรัฐประหารหรือทายาทรัฐประหารหรือขบวนการของรัฐประหารก็ผสมพันธุ์อยู่กับพรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาลอยู่ร่วมกันไม่ใช่เหรอครับนอกจากคุณประยุทธ์คนเดียวที่ไม่ได้อยู่แต่ขบวนการของการรัฐประหารนะครับลูกหลานของรัฐประหารหรือนับทายาทของรัฐประหารเนี่ยนะครับก็อยู่ในรัฐบาลของคุณอุ๊งอิ๊งไม่ใช่นะครับของรัฐบาลเพื่อไทยไหมครับของรัฐบาลเศรษฐาไม่ใช่นะครับและที่สำคัญนะครับหนึ่งพรรคนั้นก็คือรวมไทยสร้างชาติบอกประกาศอย่างชัดเจนว่าเป็น ดี เอ็น เอ ของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาซึ่งเป็นหัวหน้าคณะรัฐประหารหรือเป็นหัวหน้าคสช.แน่จริงก็จัดการเลยครับแน่จริงเปิดเผยมาเลยครับ เจอนะครับช่องสู้คดีอิงยันเนี่ยทักษิณไม่กังวลโดนฟ้องหนึ่งสองอ้างมีการบิดเบือนความจริงตั้งแต่แรกที่ฟ้องนะครับที่เกิดในยุคที่มีปฏิวัติรัฐประหารอัยการสูงสุดในขณะนั้นถูกแต่งตั้งโดยคสช.นะครับปากกล้าการขึ้นศาลก็ดีเหมือนกันเพราะจะได้พูดถึงข้อเท็จจริงได้พิชิตทุบโต๊ะนะครับต่อให้แพ้มาตราหนึ่งหนึ่งสองทักษิณเทวดาก็ไม่ต้องติดคุกแม้แต่วันเดียวเมื่อวันที่หนึ่งมิถุนายนนะครับสองห้าเจ็ดที่สนามกีฬาแห่งชาตินางสาวแพทองธารชินวัตรหัวหน้าพรรคเพื่อไทยให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่นายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีถูกดำเนินคดีอาญาในมาตราหนึ่งสองไม่มีการพูดคุยกันหรือยังไม่ได้พูดคุยกันแล้ว จริงๆคุณพ่อก็ไม่ได้กังวลอะไรกับเรื่องนี้มากเพราะคดีนี้เกิดขึ้นตั้งแต่มีการรัฐประหาร รัฐบาลนะครับ นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีซึ่งอัยการสูงสุดในขณะนั้นถูกแต่งตั้งโดยคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือว่าคสช.นายทักษิณยังบอกอีกว่าการขึ้นศาลก็ดีเหมือนกันจะได้พูดถึงข้อเท็จจริงได้นะครับผู้สื่อข่าวถามว่าไม่ได้มีความกังวลใช่หรือไม่บุตรสาวของนายทักษิณยืนยันว่าไม่มีเมื่อสักครู่ได้คุยโทรศัพท์กันอยู่นะครับตนแค่บอกกับทักษิณว่ากำลังจะมางานบางกอกไพนะครับ Festival สองพันยี่สิบสี่พยายามจัดเต็มที่ที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับเมื่อถามว่ารู้สึกอย่างไรที่นายทักษิณจะพ้นโทษในเดือนสิงหานี้จะต้องสู้คดีในมาตราหนึ่งสองต่อนางสาวแพทองธารตอบว่าจริงๆไม่อยากให้มีคดีอะไรแล้วแต่ก็ว่ากันไปทางทีมทนายทำเรื่องนี้อย่างเต็มที่ถามย้ำว่าถึงกระแสที่ว่าการที่ทักษิณจะถูกดำเนินคดีในมาตราหนึ่งหนึ่งสองเป็นเพราะไม่เป็นไปตามดีลหัวหน้าพรรคเพื่อไทยปฏิเสธทันทีว่าไม่มีค่ะไม่มีดีลนะครับจะมีดีลอะไรเกี่ยวกับคดีนี้ไม่มีแล้วไม่มีดีลอะไรเลยซักว่าเรื่องนี้จะทำให้พรรคเพื่อไทยกำลังใจเสียหรือไม่นางสาวแพทองธาร แพทองธารแจ้งว่าทุกคนเป็นห่วงคุณพ่อแต่ตนก็ให้ความเชื่อมั่นว่านายทักษิณไม่ได้กังวลอะไรในเรื่องมาตราหนึ่งหนึ่งสองและจริงๆส่วนตัวเองนะครับ ว่ามีการบิดเบือนความจริงนะครับตั้งแต่แรกที่ฟ้องเรื่องนี้เรามั่นใจว่าไม่มีทางที่จะโดนคดีและนายทักษิณบอกว่าดีที่สุดที่จะได้ขึ้นศาลเพราะจะได้อธิบายข้อเท็จจริงไปเลยเมื่อถามย้ำว่ามองว่าเป็นการกลั่นแกล้งทางการเมืองหรือไม่เธอตอบว่าคดีนี้ถูกฟ้องตอนปฏิวัติเสร็จใหม่ๆและย้ำว่าอัยการสูงสุดแต่งตั้งคสช.ฉะนั้นมีพิจารณากันเอาเอง ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าวันนี้นะครับก็อย่างที่บอกว่ากันไปนะครับก็พูดถึงรัฐประหารพยายามโยงไปถึงเรื่องของรัฐประหารเรื่องของการปฏิวัติแต่ก็ต้องถามว่าวันนี้ถ้าคุณไม่ชอบรัฐประหารคุณเกลียดการปฏิวัติและคุณบอกว่าการปฏิวัติเนี่ยนะครับเป็นอะไรที่ไม่ยุติธรรมไม่ถูกต้องแล้วพรรคเพื่อไทยไปจับมือกับพวกที่สืบอำนาจอำนาจการทำรัฐประหารสืบทอดอำนาจการทำปฏิวัติมาเพื่ออะไรทั้งๆที่อย่างกับพรรคบางพรรคก็ประกาศตัวชัดเจนว่าเป็น ดี เอ็น เอ ของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาซึ่งเป็นหัวหน้าคณะรัฐประหารนะครับเป็นหัวหน้าคสช.ด้วยซ้ำลืมอะไรไปหรือเปล่าครับก็ต้องว่ากันไปครับคดีนี้ก็คงต้องติดตามกันแบบยาวๆมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าอัปเดตให้ฟังครับ